การเกิดใหม่ของราชินีนักฆ่า ปฏิทินจีนปี 2030 เซิงจิ้ง
มีการขายประมูลในจีนราคา 5,000 ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในเซิงจิ้ง จุนจิวสมควรเป็นนักบุญแห่งการแพทย์ ซึ่งเป็นที่สุดของการดำรงอยู่ในโลก สิทธิบัตรของยาเม็ดนี้มูลค่า 5,000 ล้าน
หัวเสี่ยวฟาร์มาซีน ขายสิทธิบัตรยามากกว่า1โหล และราคาซื้อขายต่ำกว่าของจุนจิอยู่ 1%
ฉันได้ยินมาว่าประธานาธิบดีของพวกเขาเดิมพันกับจุนจิ ว่าใครก็ตามที่ให้ราคาสูงที่สุดในการประมูลนี้จะได้เป็นประธานาธิบดี นี่ช่างเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุด อย่าท้าทายมือศักดิ์สิทธิ์ เพราะมันคือความตาย
<laughs> ประธานหัวเสี่ยวฟาร์มาซีน มันจะยากแค่ไหนกันเชียว ฉันอยากจะลองเป็นดู เงิน 5,000 ล้านเหรียญ มันแทบจะไม่คุ้มกับค่ายาอายุวัฒนะของฉันเลย ถึงจะมีเงินมากมาย แต่ฉันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะฉันมีทุกอย่างครบอยู่แล้ว ลองไปชิมอาหารเซิงจิ้งดูดีกว่า ตราบใดที่จุนจิอยู่ที่นี่ ร้านขายยาของเราก็จะเต็มไปด้วยผู้คนเสมอ
ผมวางระเบิดแล้ว ไม่ต้องห่วงครับประธานเค
อะ เอ๊ะ อะไรกัน ระเบิด
เธอน่าจะเป็นนางบำเรอของตระกูลจุน น่าเสียดายที่ต้องมาตาย เธอช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ <laughs> นานแค่ไหนแล้วนะที่เธอไม่เคยตาย เธอเข้ามาสู่ดินแดนต้องห้ามโดยไม่รู้ตัว พี่นี่แย่จริงๆเลย แต่ฉันชอบความคิดพี่นะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฉันขอคนแรกแล้วกัน ฮะอะไรกันนี่ เธอลืมตา
ผีหลอก
วันเกิดนะขี้โกงนี่ มันเป็นคำสาปที่ไม่มีวันตาย
ผู้หญิงคนนี้ เธอผู้ไม่มีวันตาย หืม
คุณไม่ใช่ผีนี่ คุณยังไม่ตาย ถ้าเธอไม่ใช่ผีงั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัว ฮ่าฮ่าฮ่าเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะ
สวยๆแบบนี้ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษแล้วกันนะ
งั้นเรามาสนุกกันเถอะคนสวย ทำตอนมีชีวิตมันตื่นเต้นดีนะ
<laughs> ฉันปล่อยให้พวกนายพูดดูหมิ่นฉันมานานพอแล้ว
ว้าว ฉันไม่เคยเล่นกับผู้หญิงสูงสักขนาดนี้มาก่อนเลย นี่เธอนะ อย่ามาเล่น ว้า ว้า คือว่าแม่นางแม่นาง เป็นไปได้ยังไงกัน เธอเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว
ฉันได้ยินว่ามีคนต้องการตัวฉันไม่ใช่เหรอ ในปี 2573 หลายประเทศจะใช้สารเคมีกับคนแบบพวกคุณ อันที่จริงฉันว่ามันไร้มนุษยธรรมมาก
อย่าเข้ามานะ
ฉันมีกฎอยู่ข้อนึง อย่าดูถูกฉัน ตายเท่านั้น
เออ ผ่านแล้วที่ไว้ชีวิตเธอ
<laughs> คิดว่าฉันเป็นของง่ายๆงั้นเหรอ ฉันชื่อจุนจิ๋ว แต่ร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายดั้งเดิมของฉัน ความทรงจำสุดท้ายของฉันคือ มีการระเบิดเกิดขึ้นในงานประมูล จุนจิ๋วอีกคนในร่างปัจจุบันของฉันชื่อคุณทัศน์ เขามีชื่อเสียงมาก มาจากครอบครัวของเทียนสงเกาจุน เขาเป็นสายเลือดโดยตรงแต่ไม่มีความสามารถใดๆเลย เขาไม่แข็งแกร่งพอจึงถูกฆ่า และฉันซึ่งเป็นมือศักดิ์สิทธิ์ จุนจิอูมาจากปี 2030 ฉันได้รับการขนานนามว่าเป็นนักบุญแห่งการแพทย์โดยโลกซุน และฉันคือสุดยอดของการดำรงอยู่ในโลกนั้น ตั้งแต่ฉันมาเกิดใหม่ในโลกนี้ ฉันคือจุนจิ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถูกรังแกอีกต่อไป ใครก็ตามที่เอาทุกอย่างไปจากฉัน ฉันจะเอาคืนมาให้หมด และใครที่รังแกฉัน ฉันจะไม่ปล่อยมันไป กลับไปเมืองเฟิงหลัวอยู่ก่อน ในอีกโลกหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินไหวเหรอ เดี๋ยวก่อน ฉันกำลังจะตกแล้ว อ้า ไม่นะ เอ๊ะ นั่นคือ อะไรน่ะ คืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ฉันและเขามีชะตาร่วมกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีผู้ชายอยู่ใต้บาดาล เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่ผนึกแตก ผู้หญิงคนหนึ่งก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ข้าตื่นแล้ว <laughs> ในอีกโลก
หลังจากที่ฉันรอมานานแสนนาน ให้ตายเถอะ
เออ
เอ๊ะ นั่น เขาเป็นใคร ผู้หญิงนี่ เอ๊ะ ทำไมเราสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยนะ
ยา คือ คนหล่อขอโทษนะ
นี่มัน อะไรกันเนี่ย คือ โอ้ย แผน3,000 ปีที่ฉันวางไว้ ล้มเหลวหมด ฉันเกลียดเธอ
ฉันต้องขึ้นไปหายใจเดี๋ยวนี้
จะไปไหน
อะไรน่ะ
นี่เธอคิดอยากจะมาก็มา คิดว่าอยากจะไปก็จะไปได้ง่ายๆงั้นเหรอ
ไม่ ปล่อยฉันนะ
อะไรกันเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ ช่างเป็นจูบที่หอมหวานเหลือเกิน เลือดในร่างกายของฉัน เดือดพล่านไปหมด ฉันอยากจะกลืนกินเธอเหลือเกิน
อะไม่สิ ไอ้บ้า นี่นายกล้าจูบฉันเหรอ ไอ้บ้า
ดีจังเลย
ออกไปให้ห่างๆเลยนะ
<laughs>
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ผู้ชายคนนั้น เขาเป็นใครกัน แล้วที่นี่ที่ไหน หืม
เธอคือใคร เธอทำลายแผนฉันที่จะหนีจากผนึก
ดวงตาสีทองคู่นี้ ผู้ชายคนนี้มีออร่าที่อันตราย
ฉันถามว่าเธอชื่ออะไร ทำไมถึงไม่ตอบ นิ่งเงียบอยู่ได้ หรือคิดว่าตัวเองสวยสง่าสูงส่งมากมาย ถึงไม่อยากพูด
หูย หุ่นดีจังเลย คนอะไรหล่อจริงๆเลย
นี่คุณผู้หญิง คุณทำให้ฉันถูกผนึกอีกครั้ง ฉันพูดกับคุณอยู่ คุณได้ยินไหม นี่คุณช่วยพูดอะไรสักอย่างหน่อยสิ แล้วฉันจะดับไฟในใจได้ยังไงกัน ฉันขอโทษนะ เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว และคุณก็เป็นต้นเหตุ ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
<laughs> ฉันว่ามันคงไม่ดีมั้ง ใจเย็นๆ มีอะไรเราตกลงกันได้นะ
หืม ไหนเธอจะทำยังไง ลองว่ามาสิ น่าสนใจ เธอไม่กลัวฉัน และยังกล้าทำข้อตกลงกับฉันอีก
คุณช่วยฉัน แล้วฉันจะปล่อยคุณออกไป นรกใต้ดิน วงกลมเวทมนต์สองชั้น ยูนิคอร์นแปดหัวและโซ่ ในโลกนั้นฉันศึกษารูปแบบทั้งแปด รูปแบบนี้ถึงจะซับซ้อนก็จริง แต่ฉันคิดว่ามันคงจะไม่ต่างกันมากนัก ทำตามรูปแบบการก่อตัว มันน่าจะแก้ไขได้ไม่ยาก และอาจจะแตกออกมาได้ ชายผู้นี้เขาถูกผนึกด้วยวงเวทอันทรงพลังเช่นนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่อันตรายอย่างยิ่ง ถ้าฉันปล่อยเขาไป จะเป็นอย่างไรนะ มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ฮ่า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 ข้าคือราชินีผู้แข็งแกร่ง
<laughs> แค่ฉันทำให้เขาเชื่อฟัง เขาก็จะกลายมาเป็นกำลังเสริมของฉันได้
คุณกำลังคิดหาวิธีหนีอยู่ใช่ไหมคุณผู้หญิง แล้วคุณจะทำลายผนึกนี่ได้ยังไงกัน
หืม ใกล้เกินไปแล้ว โน่นไง หัวใจของผลึกที่มันอยู่ตรงนั้นไง ถ้าฉันทำลายมันลงได้ คุณก็จะออกไปจากที่นี่ได้
อะไรนะ นี่เธอสามารถมองเห็นหัวใจสำคัญของรูปแบบผนึกนี้ได้อย่างรวดเร็วงั้นเหรอ ใช่ไหม นี่เธอสามารถทำลายผนึกนี้ได้จริงๆหรอ เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อกันยายน ฮ่าฮ่ารอยยิ้มแบบมืออาชีพ
คุณชื่อกันยายน ก็ดีนะ ฉันยอมรับข้อตกลงของเธอ ตราบใดที่เธอสามารถพาฉันออกไปจากผนึกนี้ได้สำเร็จ ฉันจะพาเธอไปในทุกๆที่ที่เธออยากไป
มันเป็นข้อตกลงแล้วนะ
อะไรกันนี่ ฮะ มันหายไป โซ่กับวงเวท มันหายไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ฉันทำตามข้อตกลงแล้ว คราวนี้ถึงตาคุณบ้างแล้ว เกิดอะไรขึ้น ระเบิดอีกแล้วเหรอ อ่ะ นั่นมันก้อนหินนี่ ไม่นะ ฉันหลบไม่ทันแล้ว
ระวัง
โอ๊ย อะไร เกิดอะไรขึ้น
ถ้าวงเวทแตก สถานที่นี้จะพังทลายลง ฉันจะพาเธอขึ้นไป
ผู้ชายคนนี้ ฮะ เขาบินได้จริงๆ
ตอนนี้เราออกมาได้แล้ว คุณต้องการไปที่ไหน
เมืองเฝิงหลัวหยู บ้านของจุน เธอชื่อจุนเฉียนเฉียน
เธอเป็นสาวประเภทสองที่มีความงดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คุณจะไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลย
จุนจิ๋วอยู่ตัวคนเดียว ครอบครัวของเธอไม่ยอมรับที่เธอเป็นแบบนี้ เธอเหลือแค่สาวใช้ที่คอยดูแลเธออยู่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดของพี่ใหญ่ในครั้งนี้ก็ไม่เลวเลยล่ะ ไม่มีใครสนใจเลยว่าเธอจะตายยังไง <laughs>
ถ้าคุณปล่อยให้ทาสและสาวใช้พูดออกไป จุนจิ๋วคนนี้ก็จะคว่ำเทียนและจุดไฟเผามันจนตาย
คุณแม่บ้าน ฉันต้องขอบคุณสำหรับยาของจุนจิ๋ว เพราะมันสามารถฆ่าเธอได้โดยไม่รู้ตัว แล้วฉันจะตอบแทนคุณเอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิง
โอ๊ย อะไร ใครคว้างก้อนหินนี้มาใส่ฉัน ฮะ ผี นั่นมันผีนี่ ผีที่ไหนกัน นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะ ฮะ ผี จุนจิว เธอถูกฉันโยนลงหน้าผาไปแล้วนี่ เธอมาที่นี่ได้ยังไง ทำไมเธอยังไม่ตาย เธอตบฉันทำไม
เด็กโง่ ใจเย็นๆ คนตายจะมาตบเธอได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะยังไม่ตาย เธอจะรอดจากการถูกเผาแบบนั้น เป็นไปไม่ได้ โอ๊ย อะไรอีก
ฮ่า ฉีดหน้ามาหนายิ่งกว่ากำแพงเมืองอีก ฉันเจ็บมือจริงๆที่ตบหน้าเธอ
มาดูหน้าผู้หญิงคนนี้สิ
มาเร็วมาเร็ว
ผู้หญิงสมัยนี้น่าไม่อายเลยเนาะ หน่อยนางจุนจิว เธอกล้าดียังไงถึงมาตบหน้าฉัน หืมยายตัวแสบ
แสบจริงๆ คนพากย์เนี่ยแสบคอไปหมดแล้ว
โอ๊ย
ตายซะ ฉันไม่ค่อยชอบให้ใครมาด่าฉัน ดูไว้ซะด้วย ถ้าเธอด่าฉันอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะตัดลิ้นของเธอซะ
เป็นอะไรที่น่ากลัวมากตอนเธอโกรธ เธอคือจุนจิ๋วจริงๆเหรอ แต่จุนจิ๋วตายไปแล้วนะ ฉันเห็นกับตาว่าร่างของหล่อนถูกโยนลงไปที่หน้าผา ยังไงซะ เธอก็ไม่น่ารอด ผี เธอต้องเป็นผีแน่ๆ จุนจิ๋วกลายเป็นผีมาหาฉัน เพื่อกลับมาฆ่าฉัน <coughs> จุนจิ๋ว เธอเป็นขยะ แม้จะกลายเป็นผี เธอก็ยังเป็นขยะอยู่ดี ยืนกันอยู่ทำไม เอาไฟมาเผาเธอให้ตายซะ มาเร็วทุกคน รีบฆ่าเธอแล้วเอาเธอไปฝัง
อย่าตายซะ ทุกคนฆ่าเธอ
<laughs>
ฮะ นี่มันอะไรกัน เป็นไปได้ยังไง ที่เธอแข็งแกร่งขนาดนี้ อ่ะ โอ๊ย จุนเฉียนเฉียน ถ้าเธอยังด่าฉันอีกแล้วก็ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะตัดลิ้นเธอ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เร็วเข้า อ้าปากมาซะดีๆ ฉันจะทำอย่างรวดเร็ว เธอจะได้ไม่เจ็บ
เออเอออย่านะ ฉันไม่อ้า
เด็กน้อย เธอคิดว่าฉันจะทำให้เธออ้าปากไม่ได้อย่างนั้นหรอ
อะไรนะ อย่านะ ไม่ อย่าทำฉันนะ
หยุด
เอ๊ะ
จุนจิว คุณกำลังทำอะไร ปล่อยเธอไปซะ คุณกล้ามาก กล้าฆ่าคน และทำร้ายคนบาดเจ็บถึงที่นี่เลยเหรอ
เขาชื่อยี่เหลยเทียน เป็นอาจารย์ของตระกูลยาน
พ่อ ช่วยเร็ว
ให้ฉันปล่อยคนที่ต้องการฆ่าฉันเหรอ ไม่มีทาง คุณเห็นฉันเป็นดอกบัวสีขาวงั้นเหรอ
จุนจิว เธอกล้าดียังไงถึงไม่ฟังที่ฉันพูด ทาโร่บอกว่าจุนจิวถูกฆ่าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ ให้ฉันฟังคุณเหรอ <laughs> ทำไมฉันต้องฟังด้วย ยี่เหลยเทียน คุณก็เป็นเพียงแค่หัวหน้าครอบครัว คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะให้ฉันฟังคุณ
ฮะ เธอเป็นฆาตกร
ฉันจำได้ว่าร่างกายบางส่วนเล็กๆของฉันเคยอยู่ในครอบครัวของคุณก็เท่านั้น ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องเคารพและเชื่อฟังคุณ
เป็นไปได้อย่างไร นี่ฉันรู้สึกกดดันอย่างนั้นเหรอ
คุณต้องการให้ฉันสอนกฎให้หรือไม่
ฮ่าฮ่าจุนจิว เธอกำลังฝันอยู่เหรอ เธอก็ยังคงเป็นได้แค่ขยะ และยังคงปฏิบัติตัวเหมือนโสเพณี พ่อแม่ของเธอตายไปแล้ว เธอคิดว่าครอบครัวจุนจะเลี้ยงดูเธอต่อไปอย่างนั้นเหรอ เธอทำให้ครอบครัวของฉันขุ่นเคือง ฉันจะฆ่าเธอซะตามคำสั่งของนายหญิง เธอมีอะไรจะพูดต่อหน้าฉันไหม จุนจิว เธอลืมไปแล้วเหรอว่าทำไมถึงได้มาอยู่กับครอบครัวฉัน
มีอะไรอย่างนั้นหรอ ครอบครัวจุนไม่สามารถดูแลเธอได้ เธอไปซะเถอะ เจ้าของร่างเดิมช่างน่าสังเวชและไร้ประโยชน์จริงๆ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่านายหญิงนี่เองที่ทำให้จุนเฉียนเฉียนต้องฆ่าฉัน โอ้ มันง่ายมากที่จะรู้ว่าศัตรูคือใคร
ทาโร่อดทนไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะไปช่วยเอง ฉันจะฆ่าเธอเองจุนจิว ใช่ ตายซะ ตายซะจุนจิว
ฮะ แสงสว่างบนสองคนนี้คือ วิญญาณงั้นเหรอ
หา คุณต้องการให้ผมช่วยไหม
ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือราชินีผู้แข็งแกร่ง
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกคุณ ฉันจัดการได้ ย่าโอ๊ย
คุณหนูระวัง จุนเฉียน จุนเฉียนเป็นยังไงบ้าง ฆ่าเธอซะ ส่งจุนเฉียนมาให้ฉัน ได้เลย ตายซะจุนจิวด้านางผู้หญิงชั่ว ตายซะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางจัดการกับปรมาจารย์จิตวิญญาณได้แน่ๆ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง ฮะ อะไรนั่น ผู้หญิงคนนั้น เธอรวดเร็วมาก
ฮะ นี่มันอะไรกัน โอ้ย
ไม่
เป็นไปไม่ได้
คนต่อไป เป็นแก <laughs> คนต่อไป
ฮะ
ตาคุณแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะ ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 10 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลไปใครอ่านนะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านเองเนี่ย หรือว่ารอเราไม่ไหว ก็สามารถไปดูที่แฟนเพจได้เลยนะ มีลิงก์ให้ด้วยที่ description เอาล่ะ เรามาเมาส์กันต่อดีกว่า สำหรับเรื่องการเกิดใหม่ของราชินีนักฆ่านะคะ ตอนนี้ทางเพจอะนำตอนที่แปลแล้วมาเผยแพร่ถึงตอนที่ 28 เท่านั้น ดังนั้นเราเลยจะทำเป็นคลิปละ 10 ตอน แล้วก็คลิปที่ 3 เป็น 8 ตอนนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะขอตัดสินใจดูอีกทีนะคะ ว่าจะรอให้ทางเพจเนี่ยอัพมา 1-2 ตอน แล้วเราก็ออกมาพากย์ หรือว่าจะรอให้เขาอัพมาสัก 5 ตอนอย่างเงี้ย เราค่อยออกมาพากย์ ทุกคนอยากให้เราทำแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ระหว่างทางเพจอัพมาปุ๊บ เราก็เอามาพากย์ปั๊บ ทุกคนก็จะได้ติดตามได้ทันเวลา กับรอให้ทางเพจแปลมาเยอะๆก่อน ปล่อยตัวที่แปลมาเยอะๆก่อน แล้วเราค่อยรวมมาพากย์ ทุกคนก็จะได้ดูเป็น EP ที่ยาวๆ อย่างน้อยก็แบบ 15-20 นาทีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่บางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องรอนานมากๆ นานแบบ 3-4 เดือนเลยนะ กว่าที่มันจะแบบครบ 5 ตอน 10 ตอนที่จะเอามาพากย์ได้ยาวขนาดนั้นอะก็ยังไงก็ช่วยเราตัดสินใจด้วยนะ หรือว่าใครมีมังงะที่อยากจะมานำเสนอว่าเรื่องนี้น่าสนใจลองไปดูหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อเราจะเอามาพากย์ก็บอกได้ที่คอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน Hope to see you again บ๊ายบายค่ะ